สวัสดีครับ COP TV สัปดาห์นี้ในช่วง Kop Talk เราจะมาทำความรู้จักกับนักเตะสายเลือดซามูไรคนใหม่ที่มีนามว่าโชชิโมจิ ส่วนในช่วงของ Inside the Kop นั้น วันนี้เราจะนำเอาแมตช์การแข่งขันที่เราพบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะมาให้ได้ชมกัน ซึ่งสโมสรนี้เป็นสโมสรเก่าของโชชิโมจินั่นเอง ถ้าหากพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างทั้งหมดของรายการในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ
My name is Sho Shimoji. I came from B C Tero Sasana. Playing now as professional, but I, I like him when he ข้าวเหนียว หมู หมูปิ้ง uh, Tom Kagai. Goal is uh, go to Premier League. So we must focus the one game and one game, one game.
เป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากนะฮะในการเล่นเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลการวิ่งทำทางหรือการยิงประตูก็รู้สึกว่าโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ทีมเราจะขาด
มาติดตามเกม โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลครับสโมสรเพื่อนตำรวจเปิดสนามเมนสเตเดียมครับพบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะจ่าฝูงในขณะนั้นครับ วันนี้เพื่อนตำรวจมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับ มิกาลอนสตรอมครับวันนี้มาในชุดสูทสีแดงครับ แฟนบอลวันนี้เข้ามาชมเกมกว่า สามพัน คนเลยครับ ครึ่งแรกเพื่อนตำรวจบุกจากซ้ายไปขวาครับ คู่หน้าวันนี้ใช้ธนาชนะบุตรครับยืนคู่กับมิเชลเมอร์ซี่ตำรวจบุกบ้าแล้วธนาหมกลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ กำลังฮอตเลยครับธนาชนะบุตร ฟรีคิกครับของเพื่อนตำรวจธนายิงลูกนี้บอลเฉียวใต้คานไปนิดเดียวโอ้โห ดูครับ เกือบไปแล้วครับมานี่ทศพรในบินเลยครับ เอาอะไรครับตำรวจวันนี้มาดุครับ ขึ้นมาทางขวาปกรณ์เปิดมาเมอร์ซี่พุ่งบอลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหเพื่อนตำรวจขึ้นนำแล้วครับนาทีที่สามสิบหก ดูครับลูกเปิดของปกรณ์โอ้โหเปิด perfect เลยครับไม่ล้ำหน้าครับมิเชลเมอร์ซี่ จังหวะนี้นี่ ผู้เล่น บี ซี พยายามจะโวยเลยครับว่าเป็นลูกล้ำหน้าแต่ดูภาพช้าสองรอบก็ไม่ล้ำครับ แฟนๆอุลตร้าของตำรวจได้เฮแล้วครับแล้วจังหวะนี้ บี ซี มีโอกาสได้ยิงบ้างโอ้โหลูกยิงของโชชิมุจิ ครึ่งแรกครับเพื่อนตำรวจนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังอีฟดูมูโกก็ยิงริบโอ้โหชนเสาไม่เข้าครับโอ้โหได้กดด้วยซ้ายเลยครับบอลได้ผ่านมือทศพรไปแล้วครับมาแต่บอลไม่เป็นใจไปชนเสาครับโอ้โหแล้วเป็นเหลี่ยมในด้วยครับ อ้าวแล้วตัดกลับมาอ้าว บี ซี ตามตีเสมอเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับโชชิโมจิครับยิงตีเสมอครับโอ้โหเนี่ยจังหวะที่วันลบเนี่ยรับจังหวะแรกพลาดครับ กระชอกครับลูกยิงของจตุรงค์โอ้โหนี่ครับรับกระชอกแล้วไปเข้าทางโชว์ครับ อ่าแล้วครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมการแข่งขันครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง มาติดตามเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับเกมนัดที่เพื่อนตำรวจครับบุกไปเยือน บี ซี เทโรศาสนะครับ วันนี้วางมิเชลเมอร์ซี่ครับศูนย์หน้าที่ยิงมาแล้วสี่นัดติดครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเริ่มมา บี ซี หลุดขึ้นมาก่อนแล้วแหวกมายิงจังหวะนี้โอ้โหฉลับอดุลหมื่นสมานครับโดนเร็วครับตำรวจ หลังจากนั้นฟรีคิกจังหวะนี้บอลฉลับลงพื้นและหายเลยครับ สองศูนย์ ครับ แต่เพื่อนตำรวจมาไล่ได้ครับหนึ่งต่อสองครับคิมตามินครับมงเช็ดจังหวะนี้อ่าแล้วครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสอง จังหวะเปิดเตะมุมของเจ้าบาสประกรณ์เปรมพักครับลงมาเป็นตัวสำรองครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสอง ดูครับ เปิดมาแล้วอ้าวเรียบร้อยเลยครับ สองสอง ครับโอ้โหจังหวะเมอร์ซี่มงจังหวะแรกเนี่ยไม่โดนแล้วทศพรเนี่ยเหมือนเสีย คือเสียหลักไปแล้วครับบอลมาเข้าทางดันโยเซียก้าครับประตูแรกในสีเสื้อตำรวจครับโอ้โหตีเสมอเป็น สองสอง ได้สำเร็จครับ ดูครับครึ่งแรกครับเสมออยู่สองประตูต่อสองครับ บี ซี กับเพื่อนตำรวจครึ่งหลังครับ เพื่อนตำรวจบุกจากซ้ายไปขวาครับจังหวะลุยขึ้นมาของชนาทิพย์ชนาทิพย์ลุยขึ้นมาแล้วหักด้วยซ้ายมาบอลหลุดไปแล้วมาจังหวะเบียดกันของอดุลหมื่นสมานอ้าวผู้ตัดสินเป่าลูกจุดโทษเลยครับ โอ้โหแล้วโดนใบเหลืองด้วยครับอดุลหมื่นสมานนี่เซ็งเลยครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ จังหวะคิมดามินเตะไม่โดนแล้ว อือหือ จังหวะไปชนกับจตุรงค์เลยครับ โอ้แต่ก็เป็นไหลต่อไหลครับแต่ผู้ตัดสินนี่เป่าให้เป็นลูกจุดโทษแล้วก็ลูกจุดโทษเป็นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชควิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ บี ซี พลิกขึ้นนำเป็นสามต่อสองอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วแตะมุมจังหวะนี้มามงเคลียร์ไม่ดีแล้วโล่งๆลูกนี้หายเลยครับโอ้โห สี่สอง ไปกันใหญ่แล้วครับ โชชิโมจิครับ ยิงให้ บี ซี หนีไปเป็นสี่ต่อสอง ดูครับหยอดมาแล้วมา โอ้โห เหลือประมาณยี่สิบนาทีครับฟรีคิกจังหวะนี้ปกรณ์วิ่งมาปั่นแล้วปัดปลายมือครับ ยังไม่ได้ครับมาทศพรศรีเรืองปัดไม่ได้ฟรีคิกปกรณ์เปิดมาทีละมงชนเสาครับโอ้โห ช่วงทดเจ็บครับจังหวะโต้ขึ้นมาของ บี ซี แล้วแทงทะลุโอ้โห สมพงษ์ก็อาจออกไปแล้วด้วยครับโชชิโมจิเรียบร้อยครับประตูปิดท้ายครับ บี ซี ห้าครับเพื่อนตำรวจสอง
ช่วง Third Eye สัปดาห์นี้ครับ เราจะแอบไปส่องเจ้าบาสเวลาอยู่ในสนามซ้อมกันครับว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนเริ่มซ้อมก็ปกติครับ หลายๆคนก็มักจะมาตั้งวงเล่นไพ่ เอ้ย เล่นลิงชิงบอลกัน แต่มาดูเจ้าบาสครับ เขาทำอะไรกัน
Don't look back into the sun. Now you know that the time has come, and they said it would never come for you. Uh, uh, uh.
นี่ครับ โอ้โห ความใฝ่ฝันในวัยเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย เจ้าบาส อยากเป็นผู้รักษาประตูใช่ไหม ดูจากท่าทางการเซฟแล้ว ให้เวลาอีกสักพักนะครับ ถึงจะเป็นได้
They'll never forgive you, but they won't let you go. Our love.
Pushing yourself to the limit.
Pulling out all the stops.
そして自分を信じること。
Aproveitar as oportunidades.
Muchas horas de entrenamiento.
When I'm with you, I'm never down. The future is so bright for old friends.
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต
We're gonna be the best friend, yes, for life.
เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ช่วง Kop Talk ในสัปดาห์นี้ครับ เราจะไปพูดคุยกับโชชิโมจิกันครับว่าเจ้าตัวนั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ถึงได้มาอยู่กับ Police United ของเราได้
Yes, uh, nice to meet you. Uh, nice to meet you. I'm. My name is Sho Shimoji. I came from B C Tero Sasana. So I came here uh, to win.
You go, oh no.
Uh, you can you tell me about your football career?
Yes, uh, my career uh, started two thousand eight in Japan. That, that team was Sagan Tosu. Then I played three years in Sagan Tosu. After that, I went to Paraguay and Brazil. I was playing Brazil two years. Uh, after I came Thailand.
You can speak Portuguese?
Yes, a little bit.
Little bit.
Yes, yes, yes.
<laughs> Uh, and Thailand. You can speak Thailand?
Uh, less, less than Portuguese. Yes, little bit. นิดหน่อย
อ่า Thailand โอเคนิดหน่อยอ่า
นิดหน่อย
you you can say สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับแฟนบอลเพื่อนตำรวจ
สวัสดีครับ
แฟนบอลเพื่อนตำรวจ
ว่า
อ่าสวัสดีครับแฟนฟุตบอลเพื่อนตำรวจ
ฟันพุ
บอลแฟนฟุตบอลเพื่อนตำรวจ
บอล เพื่อน
ตำรวจ
ตำรวจ
อ่าโอเค you อ่า again
<laughs> ดีครับ
<laughs> อ่า why did you choose Police United?
Yes, the the Police United uh, contact me the the first first team. Uh, then the police have good uh, big project.
อืม
So I was interested in this project, so I choose the Police United.
อืม อืม Uh, how do you feel in your first training with Police United? Do you know some people in Police United?
Yes, uh, I know. Uh, I knew some player because I played with them last season.
Mm-hmm.
The I feel uh, what I feel is uh, uh, Police have many good player
Mm-hmm.
and good talent.
Mm-hmm.
So I hope the, in this in next season we can success
Mm-hmm. Mm-hmm.
better uh, and we can get good result mm, more than last season.
Come for you, oh, oh, oh. Oh, my friends, you haven't changed.
ก็ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับครับผมกับเพื่อนต่างชาติ ก็เราก็เห็นกันอยู่กับกับกับสำหรับโชว์เรื่องฝีเท้าการเล่นอะไรเราคงไม่ต้องพูดถึงกันมากเพราะว่าเราเราเห็นมันผ่านตาจากทีมเดิม ก็สำหรับเข้ามาในการมาช่วยทีมเราก็ก็ดีใจครับผมจะได้เพิ่มศักยภาพในในทีมเราที่ที่จะก้าวไปอีกระดับหนึ่งผมเชื่อว่าฝีเท้าอย่างโชว์จะจะมาช่วยยกระดับของทีมเราได้ครับผมก็ยินดีต้อนรับครับ
And all the times that you reminded me of you. They'll never forgive you, but they won't let you go. Let me go! She'll never forgive you, but she won't let you go. Oh no!
Uh, the player in Police United, uh, do you know? Uh, Liso, Danyo, Seka.
Yeah. Yeah, yeah, Liso is famous. And, uh, now first time, uh, my first time training, uh, he come to me,
Mm-hmm.
then he said hello to me.
Mm.
So he's very good personality.
Mm.
Then, so I want, I want to play with him.
Mm-hmm. You excited?
Yes, yes, yes.
<laughs> Uh, say something about Police United President คุณบิ๊กสำริดบัณฑิตกฤษดา What is he like?
Yeah, uh, he's a good person, and, uh, he love, he love player, and he, he love this club, Police United, and he love all supporter of Police.
Mm-hmm.
So I want success with him in this club.
Okay.
Oh, my friends, you haven't changed. You're looking rough and
Uh, the difference with, between Thai Premier League
Mm.
and J League
Mm.
or other league.
Yeah, uh, there are many t-, different things, uh, in each, each leagues, uh, but, uh, J, J League have a more um, good organization and tactic
Uh-huh.
and technique.
Yes.
But, uh, Thai League also have many good, good things. So now I'm learn, I'm learning from in Thai League.
Okay. Okay. Uh, who is your favorite Japanese football?
What?
Japanese football. Uh, what your favorite? What what your favorite Japanese football
Ah, uh, favorite team?
team?
Favorite
Uh, or player, player.
a player?
Uh, yeah, yeah.
Um, my favorite player, Japan, is Hidetoshi Nakata.
Ah.
He is not playing now as professional, but I, I liked him when he was playing.
Uh, and Thai Thai football
Yeah,
player.
I love, uh, Jay Chanathip.
J Messi J.
Yes, yes, Messi.
Yeah.
Yes.
Monkey,
Yeah.
Little Monkey.
<laughs>
<laughs> Okay. Uh, in Thailand, who is your best friend in Thailand?
Yeah, uh, I have, uh, many good, good friends.
Mm-hmm.
So Jay
Mm-hmm.
Chanathip also and Lansan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
ในช่วงหน้าครับเราจะไปพูดคุยในมุมส่วนตัวสบายๆกับโชชิโมจิกันบ้าง กับ Kop Talk ตอนนั่งยางโชชิโมจิ กลับมาสู่ช่วงที่สองของ Cop Talk ครับ เราจะไปพูดคุยกับโชชิโมจิกันต่อครับ นักเตะสายเลือดซามูไรของสโมสร Police United ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกันต่อได้เลยครับ
Yes.
How how long you arrive in Thailand?
I live in two years.
Two years.
Two years.
Uh, in police in three years.
Yes, yes, yes.
Okay. Before you come to Thailand, do you know this country?
Uh, before I came here, I, I, I know about this country a little bit.
Uh-huh.
Then after I came here,
Uh-huh.
I, uh, I know a lot of things. I, I went to some, some place.
อ่า
She won't let you go, oh no. Don't look back into the sun, you cast your pearls, but you
อ่าพี่เบียร์ครับพูดถึงโชชิโมจินะครับนักเตะใหม่ของเราเป็นไงบ้าง
ก็ ก็โชว์เขาก็ อย่าง ที่เขาเคยเล่นมาเราก็เคยเห็นเห็นกันแล้วนะครับเขาก็มีความสามารถที่ดีแล้วก็แบบ สามารถที่จะเข้ามาช่วยกับทีมเราได้ เป็นอย่างดีครับ
เท่าเท่าที่เห็นจากการซ้อมคิดว่าทีเด็ดของเขาอยู่ตรงไหนครับ
เขามีความสามารถแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ เขามีแบบประสบการณ์แล้วก็ การเข้าทำประตูอะไรของเขาแบบเด็ดขาดมากครับ
อืม อ่าอ่า อ่าความ friendly เป็นไงบ้าง
ครับก็
การพูดคุยเป็นไงบ้างครับ
เขาก็เป็นคนอัธอัธยาศัยดีนะครับคือว่าแบบ
เขาเป็น
แบบเป็นกันเองอะไรเงี้ยครับ กับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยสามารถ
ครับ ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับ
ครับ
They'll never forgive you, but they won't let you go. Let me go. She'll never forgive you, but she won't let you go. Oh no.
อันนี้ต่อครับพูดถึงกองหน้าตัวใหม่ของเราหน่อยครับโชชิโมจิได้มาแล้วคิดว่าทีมจะเป็นไงบ้างครับ
เอ่อดีมากครับได้มาแล้วถือว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากนะฮะในการเล่นเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลการวิ่งทำทางหรือการยิงประตูก็ตามนะฮะผมมีโอกาสได้ซ้อมกับเขามาแล้ว สองสาม วันนะฮะก็รู้สึกว่าโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ทีมเราจะขาด คนแบบนี้อยู่นะฮะเชื่อว่ามาเนี่ยน่าจะทำให้เกมรุกของเราดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการอย่างที่บอกว่าจ่ายบอลยิงบอลหรือว่าการวิ่งทำทางก็แล้วแต่คือโชจะเป็นคนที่เล่นบอลง่ายนะฮะเห็นแล้วให้แล้วก็ไหวพริบดีตาเร็วนะครับมีใครวิ่งทำทางให้เขาจ่ายได้ตลอดก็ถือว่าครบเครื่องครับเราได้เขามาก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว
Uh, now you how how old are you?
I, I'm twenty-nine.
Twenty-nine. Okay. What do you like to eat? Thai food?
Thai food.
Yeah.
Ah, sometimes I eat uh, khao niao,
อ่าข้าว เหนียว
mu, mu ping,
<laughs>
in uh, uh, tom kha gai.
ต้มข่าไก่
Yeah, I like, I like that.
นี่ same same นิชิโนริฮิโรนิชิ yeah last player last last season
Ah, nishi. <laughs> Uh, ね。
you uh he like ข้าวเหนียว
<laughs> Yes.
Uh, in in your Thailand, who do you live with? Who do you live uh in Thailand?
Ah, I live with my family.
Oh, my family.
Yeah.
Son son or daughter?
Ah, I have one daughter.
One daughter.
Yeah.
You you go to Japan how long?
The uh, when when?
Yeah, yeah.
Ah, uh, last month we went back to Japan. The three weeks. Three weeks we stayed there. Then come back here.
Mm-hmm.
The yeah.
Last last season you success
Mm.
at B C
Yeah.
one champion
Mm-hmm.
and Police United in the next season
Mm-hmm.
who focus one champ, two champ or go to Thai Premier League?
Ah, yeah. Yes. Uh, our goal is uh, go to Premier League,
Mm-hmm.
but uh, I want to focus each game
Mm-hmm.
because if we think about uh, only Premier League,
Mm-hmm.
maybe we lose
Mm-hmm.
each game or we, we must play difficult.
Mm-hmm.
So we must focus the one game and one game, one game.
One one by one.
Yes.
Say something to Police United fan ครับ
Yes, uh, I'm happy to contract with Police. So I play for winning of Police United. So please support for us. Thank you.
And in the last, uh, how do you feel for this stadium?
Yes, this stadium is big, big stadium. So I want to see full, full supporter in stadium in, in this season, in next season.
Uh, uh, uh. Last last season you you shoot Police two goal.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Okay, thank you very much, Joe.
Thank you very much.
Oh, my friends, you haven't changed. You're looking rough and living strange, and I know you got a taste for it too. Oh,
หลังจากที่ได้พูดคุยกันในวันนี้แล้วเราอาจจะได้เห็นความคิดในแง่มุมต่างๆของเจ้าตัวไม่มากก็น้อยแต่ที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจและความเป็นมืออาชีพที่นักเตะญี่ปุ่นส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับรายการ COP TV ขอยินดีต้อนรับสมาชิกสายเลือดซามูไรที่มีนามว่าโชชิโมจิคนนี้ด้วยนะครับ COP TV ในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับส่วนในสัปดาห์หน้านั้นเราจะรวบรวมเอาความสนุกสนานของทุกเทปตลอดปีที่ผ่านมานำมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งก่อนจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ฟ้าใหม่กันนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ